Check the mic and make sure it sound right, boy.
พวกแกพร้อมไหมคะ
พร้อมค่ะ
โอเค let's go.
เย้
แกไปถูกใช่ไหม
ไปไม่ถูกว่ะแก
อ้าวไปไม่ถูกเหรอ
โอ้ยดีนะ
เออ
รถฉันมี GPS นำทางจะไปไหนก็ได้เนี่ย
อืม
สักครู่นะคะ เมื่อกี้เราจะไปไหนนะ
สระบุร
สีระบุรี โอเค
โอเค
search ง่ายหาง่ายมากเลยแก
อืม
อ่ะ โอเค ไปแล้วนะ
ไปเล
ไป
ย
โอเค
เออพวกแกเอาชุดกันมาคนละกี่ชุดเนี่ยฮะ
เยอะแยะสู้ฉันปะล่ะ
แกล่ะเอามากี่ชุดฮะ
นิดหน่อยนิดหน่อย
เฮ้ยพวกแก เลิกคุยกันสักทีได้ป่ะฉันจะฟังเพลงอ่ะ
อืม
โอ้ยนี่ก็สายฟังเพลงมาอีกแล้วจ้า
โอ๊ย
ฉันรู้ไงว่าแกชอบฟังเพลง ฉันก็เลย เชื่อมต่อแอปพลิเคชัน Apple CarPlay มาให้ละค่ะ
เปิดเลยค่ะ
จ้า
ก็เธอทำให้ได้รู้
รู้ถึงคำว่ารักที่เธอได้รู้
มันเอา
รู้ถึงคำว่ารักที่มีความหมา
ฉันว่าพวกเราต้องไปประกวดเดอะไวกัน
ย
เธอ
แล้วล่ะ
เสียงดีขนาดนี้
ตกรอบหรือเปล่า
โอ้ย ก็เธอทำให้ได้รู้
อุ๊ย สักครู่เงียบๆกันนะคะคุณเธอ
ขัดจังหวะ
ฟังเพลงเพราะๆอยู่เลยอ่ะ
ฮัลโหล
เร่งคุยได้ไหม
เขาขับรถอยู่อ่ะตัวเองเดี๋ยวถึงที่พักแล้วเขาโทรหาได้ไหม
ใครอ่ะ อื
อ๋อ
ม
เหรอโอเคโอเครอนะ
ได้จ้า
บ๊ายบาย
จ้า จุ๊บจุ๊บ
ไหนแกบอกไม่มีแฟน
บ้าบอ เดี๋ยวค่อยเหล่าได้ไหมล่ะ
โอ้ยแก
ร้ายดักนะรูปหัวจงรูปหัวใจจุ๊บจู
ทำไมรถแกเบาะนิ่มจังอ่ะแอร์ก็เย็นเดี๋ยวขอปรับนิดนึงนะมันเย็นเย็นนะ
อุ้ยมีที่ชาร์จด้วยนี่
เดี๋ยว
แบตหมดพอดีเลย
no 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 เมื่อกี้จองแล้วเมื่อกี้จอง
โอ้ยแย่งกันอีกแย่งกัน
ไม่ได้ขอ
แล้วไม่ได
อีก
ชาร์จแบตก่อน
้เมื่อกี้จองที่ชาร์จแบตแล้วแบตฉันจะหมด
โอ้ยอย่าแย่งกันจ้าอย่าแย่งกัน ที่ชาร์จข้างหน้าก็ม
อ่ะ
ี
รีบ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 
ที่แกนั่งสบายเพราะว่าเขาออกแบบเบาะมาดีจ้า เบาะเขาเนี่ยนะออกแบบมารองรับสรีระของทุกคนเลยนะ ไม่ว่าจะตัวเล็กตัวใหญ่
ตรงนี้ด้วยนี่
คือนั่งสบายมากแล้วเขาก็ห่วงใยคนด้านหลังที่มานั่งนะ
นี่ง่ายมาก
เพราะว่ารู้ไงว่าพวกแกร้อนเขาก็เลยทำแอร์มาให้
เออแต่ว่ามันเย็นมาก
เย็นใช่ไหมล่ะ
โอ
อ่ะ
้
แล้วก็พวกแกเห็นไหมแย่งสายชาร์จกันไหมเห็นไหมต้องชาร์จ เห็นไหมเขาก็เลยมีที่ชาร์จด้านหลังให้พวกแกด้วย
ด้านหน้า
อืมดีไง
อืม
แต่ว่าว่าไปแล้วเอาจริงๆอ่ะรถก็กว้างทั้งกว้างทั้งใหญ่แต่ตัวแกแค่เนี้ยขาแกจะขับถึงเหรออะตอง
โบเล่
โอเล
ใช่แกบูลลี่ฉันทำไมฉันขับไม่ได้ล่ะแกรถคันนี้นะไม่ว่าตัวเล็กตัวใหญ่ก็ขับได้หมดแหละเหมาะกับสำหรับทุกเพศทุกวัยจ้าเพราะว่าฝั่งด้านคนขับเนี่ยเขาเป็นเบาะ
อืม
ไฟฟ้าปรับได้8ทิศทางนะแกปรับขึ้นปรับลงปรับเข้าปรับออกเอนก็ได้จ้ะพร้อมพวงมาลัยนะปรับเข้าปรับออกปรับขึ้นปรับลงได้ง่ายมากแล้วก็เหมาะมากก็ทำให้เราขับรถง่ายขึ้นแล้วก็
อ่า
อืม
ปลอดภัยขึ้นด้วยแก
งั้นเพิ่มเสียงอีกนิดนึงได้ไหมคะ
ได้ค่ะอูนี่แล้วก็มีระบบฟังก์ชันตรงพวงมาลัยนะ เราสามารถควบคุมตรงพวงมาลัยได้เลยพร้อม
เลิศ
cruise control นะแกเวลาขับเนี่ยเราขับมาทางไกลใช่ไหม เราเมื่อยเราก็ล็อกความเร็วได้เลยนะแก
โอ้สะดวกดีโนรถสมัยเนี้ย
เลิศมากเลยอ่ะเออเหมาะกับผู้หญิงเหมือนพวกเราเลยเนาะ
ผู้หญิงตัวเตี้ยหรือเปล่า
ตัวไม่เตี้ยค่ะเขาเรียกว่าแบบตัวเล
ไม่เตี้ยค่ะผู้หญิงตัวไซส์เล็ก
็กน่ารักเออ
พกพาสะดวก
เล็กกว่าเราก็ขับได้ค่ะ
งั้นสบายใจแล้ว
ไม่ธรรมดาเนี่ย
เฮ้ยพวกแกเหมือนจะถึงแล้วเลยอ่ะ
อ่ะ
อุ๊ยแต่วิวสวยมากเลยนะแต่ก็น่าจะใช่ดูจากแมปแล้วว่าน่าจะใกล้ถึงแล้วล่ะ
จริงปะเนี่ยอุ้ยสวยอ่ะ
เฮ้ยนั่นไงเห็นแล้ว
อืมถ้าลงไปต้องลงไปถ่ายรูปกันซะหน่อยแล้วล่ะ
ได้เลยจ้ะ
อืม
โอเค
แต่พูดถึงรถนั่งสบายจริงๆนะเนี่ย
ก็จริงนะ
จริง ดูดิ
ไม่เหมือนแบบไม่เหมือนรถกระบะที่เราเคยคิดแบบสมัยก่อนเลยอะว่ามันต้องลำบากผู้หญิง
อ่า
ผู้หญิงก็ขับไม่ได้
น่าจะขับไม่ได้ยากอะไรอย่างเงี้ย
อะไรอย่างงี้
คิดผิดคิดใหม่ค่ะนี่2021ค่ะขับได้ทุกค้นค่ะ
โอ
เราไม่จำเป็นต้องเป็นเกียร์ธรรมดาใช่ไหม
เราขับเกียร์ออโต้ก็ได้ใครจะไปรู้ว่ากระบะเราก็มีเกียร์ออโต้นะจ๊ะ
ผู้หญิงจะได้ไม่ต้องง้อผู้ชายไง
เอ
ใช
อย่างนี้นะเว่ลาฉันไปไหนฉันไม่ต้องมีแฟนละ
อ อืมจะอยู่โสดๆ
ไปคนเดียวเนี่ยแหละ
งั้นก็อยู่โสดอยู่โสดต่อไป
เหมือนพวกเราเนี่ยแหละแต่เดี๋ยวเมื่อกี้เขามีคนโทรมานะไม่น่าจะอยู่กับพวกเราได้แล้วแหละไม่น่าจะโสดแล้วล่ะเอาจริงๆอะนะอืม
บ้าบอแค่คนคุ
ไปถึงแล้ว
ย